คือพัฒนาการของเมืองที่มันเปลี่ยนไป
อืม
แต่ก่อนเราใช้คลองเป็นหลัก
ครับ
ทั้งเดินทางตั้งชุมชนก็อยู่ริมคลองมันสะดวกนะครับแล้วก็ใช้เรือใช้ใช้น้ำจากคลองนะครับแต่ว่าวันนี้ถนนมันมาไอ้ลูกรักหรือว่าบ้านงามๆมันก็เลยกลายไปอยู่บ้านก้นซอยไปเหมือนรามคำแหงนี่แหละครับ
อืม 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 ครับ
นะครับก่อนที่ถนนเส้นรามคำแหงจะมาเนี่ยนะครับก็คลองแสนแสบ
อืม
นะฮะแต่ว่าพอถนนรามคำแหงมาเนี่ยหน้าเมืองมันก็ย้ายไป บ้านเศรษฐีลูกรักหรือว่าคนมีอันจะกินทั้งหลายก็กลายเป็นคนก้นซอยไป
อืม อ่าสลับกันไป
นะอ่าอย่างนี้เป็นต้นครับผมก็ก็เป็นพัฒนาการของเมืองครับผม
อืมครับ ครับน่าสนใจมากนะครับ
ครับ
ซึ่งอาจารย์สุกรีพูดถึงเรื่องของงานที่จะมีขึ้น
ครับ
ที่จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆของมุสลิมบางกอกไว้เนี่ยนะครับ
ครับครับ
แต่ก่อนที่ถึงในช่วงนั้นนะว่าจัดที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย
ครับ
ช่วงนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็คงอยากจะสื่อสารกับอาจารย์บ้างแล้วล่ะ
ครับ ครับ
เหมือนกับที่ที่ผมมีคำถามต่างๆมากมาย
ครับ
แต่นิดอาจารย์ถามไว้เป็นความรู้ว่ามุสลิมที่เป็นแขกแพรตอนนี้ขึ้นบกไปอยู่ที่ไหนนะ
ก็บางกอกน้อยบางอ้อ
อ๋อพวกบางกอกน้อยเนี่ยนะ
ครับผมบางกอกน้อยบางอ้อคือคนพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับก็คือเชื้อสายของพวกมุสลิมที่มาจากกรุงศรีอยุธยา
อ๋อครับ อืม ก็คือมาจากท่านเชคอาหมัดนี่ถูกต้องไหมฮะ
เออหลายกลุ่มมากฮะเชคอาบัตเป็นคนเป็นคนกลุ่มเดียวนะครับจริงๆลูกหลานสุลต่านสุไลมานชาและจะมีคนต่างชาติหลายกลุ่มมากนะครับหลายกลุ่มมากนะที่เป็นเป็นกลุ่มขุนนางเดิมเป็นกลุ่มพ่อค้าเดิมที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยาครับผม
หลายกลุ่ม ครับ อืม ครับ อืมครับ
ฮะ
หมายเลขโทรศัพท์ที่เราจะขึ้นที่หน้าจอโทรทัศน์นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยสอบถามประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของมุสลิมในมหานครที่เรียกว่ากรุงเทพเนี่ยนะครับ
ครับผม
นะจะจัดงานในเร็ววันนี้เลยใช่ไหมเมื่อไหร่ฮะ
ครับเอ่อสัปดาห์หน้าเนี่ยครับ
ครับ
วันเสาร์ที่สิบสองอาทิตย์ที่สิบสาม
งานครั้งนี้สาระสำคัญที่กำลังจะบอกกับผู้คนนี่คืออะไร
นะครับ ก็คืออยากให้รู้ว่าเฮ้ยมุสลิมไม่ใช่คนแปลกหน้ามาจากไหนนะ
อ่า
อยู่ในประเทศไทยมานานหลักฐานประวัติศาสตร์เนี่ยมีหลักฐานย้อนไปเป็นพันปีนะ
ครับ ฮะ
แล้วก็ถ้าในกรุงเทพมหานครนี่นะครับก็เท่าที่มีเกาะเมืองบางกอกมาก็มีกรุงเทพอยู่แล้ว
อืม
เมื่อมีมุสลิมอยู่แล้วในอยู่ในอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับและเจ้าเมืองบางกอกนะครับยุคหนึ่งก็เป็นชาวมุสลิม
อืม
นะครับแล้วก็มีการตั้งชุมชนอยู่เก่าแก่โบราณมาแต่เดิม
ครับ
และตอนที่ย้ายเมืองมาที่ฝั่งพระนคร
อืม
เดิมที่บางกอกเนี่ยอยู่ฝั่งธนบุรี
ฮะ
นะครับก็ย้ายเมืองมา ฝั่งพระนครชุมชนแรกๆนะครับประมาณสามปีแรกห้าปีแรกของการตั้งชุมชนนะครับในฝั่งพระนครก็เป็นชุมชนมุสลิม
อ่า
อย่างที่เรียนมาในเบื้องต้นก็คือว่าตั้งแต่ชุมชนแถวมหานาคบ้านครัวหรือแม้แต่ชุมชนแถวจักรพงศ์
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ชุมชนหลังๆที่ขยายตัวมาตามริมถนนเส้นหลักในอดีตก็คือคลองแสนแสบ
อืม
นะครับชุมชนเนี่ยบางทีมันเต็มใช่ไหมคนที่อยู่ในเกาะเมืองรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับบ้านมันก็เริ่ม
อืม อืม
ใช่ไหมเต็มก็ทยอยออกมาตามเส้นหลัก
ฮะ
ก็คือคลองแสนแสบก็สลับกันไป
ชาติพันธุ์ไหนที่มามากที่สุดในในมหาพระนครเนี่ย
เอ่อชาวมาลายูเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุดฮะ
ครับ อ๋อครับ
ครับผมฮะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมที่เหลือก็เป็นกลุ่มที่อาจจะอยู่ไกลหรือว่า
อืม
อาจจะถูกกลืนเพราะว่าชาวมาลายู
มาลายูมามากที่สุด
ครับ ด้วยด้วยสองสามอย่างหนึ่งด้วยด้วยความใกล้
อ๋อครับ อืม
จะสังเกตได้ว่าบนหน้า แผนที่ประวัติศาสตร์สมัยพระนารายณ์มหาราชนะครับ
ครับ
จะมีบันทึกคำว่ามาลายูกับคำว่ามักกะสัน
อืม
นะครับคำมาลายูก็คือแขกมาลายูทั้งหลาย
ครับ
มักกะสันนี่คือมาจากเกาะมักกะซาในอินโดนีเซียเลย
อืม
อันนี้มีบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ครับผมพวกแขกมินังกะเบาพวกอะไรพวกนี้อันนี้คือกลุ่มมาลายูอย่างเดียวนะที่ว่ามา
ครับ แขกมีนังกะเบา
ฮะเมืองมาจากเกาะมินังกะเบาอยู่ในอินโดนีเซียครับผม
อินโดนีเซียอ๋อพวกนี้คือใครฮะกลุ่มไหนฮะแขกมีนังกะเบา
อย่างนี้เป็นต้นฮะก็เป็นกลุ่มอินโดนีเซียฮะ
อ๋อครับ
บ้างก็เข้ามาค้าขาย
ดูเหมือนจะมีสายพี่น้องเข้ามาแล้วฮะ
ครับผม
ท่านผู้ชมที่จะโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำคือเบาโทรศัพท์เบาโทรทัศน์ของท่านนะฮะแล้วก็ฟังเสียงของเราทางโทรศัพท์นะครับเพื่อที่ให้การสื่อสารนั้นเป็นไปอย่างชัดเจนและก็ราบรื่นนะครับพี่น้องมีสายเข้ามาแล้วนะครับเชิญครับ
ครับผม
ครับผมอยากจะให้ท่านอาจารย์
ครับ
ผมอยากให้ท่านอาจารย์เล่าเรื่องมัสยิดฮารูนนะ
อ่าพี่น้อง
ตรงนี้เป็น
ครับ
ฮารุน
พวกแขกที่มีเชื้อสายมากมาย อยากให้อาจารย์เล่าเรื่อง
ครับ
ชุมชนมัสยิดฮารูนที่อยู่ใกล้กับวัดม่วงแค
ครับ
ฮะ
ชุมชนฮารูนเนี่ยก็เป็นชุมชนเก่าแก่นะอายุเกือบสองร้อยปีเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ทราบว่าที่ผมอ่านก็อ่านข้อมูลมาด้วยนะถ้าเกิดเรามองเผินๆเนี่ยคิดว่าชุมชนนั้นเป็นชุมชนแขกแขกสายอินเดียหรือว่าลูกหลานสายมะงนแต่เดิมทีผมทราบจากข้อมูลเนี่ยก็คือชุมชนนั้นเป็นชุมชนของพวกอินโด
ครับ อืม
นะครับสายอินโดนีเซียนะครับที่มาตั้งชุมชนรู้สึกว่าท่านชื่อชื่อฮารูนด้วยนะครับเพราะฮารูนนั่นคือชื่อของผู้บริจาคที่
อ๋อครับ อืม
นะครับในการทำมัสยิด นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยตรงนั้นนี่นะครับในเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นชุมชนย่านการค้าถนนนิวโรดคือถนนเจริญกรุงนี่นะเป็นถนนที่ตัดสมัยรัชกาลที่สี่
เส้นแรกเลยใช่ไหม
ครับผมตัดมาเลยตั้งแต่สี่แยกพญาศรีไล่ยาวมาสองฝั่งถนนก็จะมีชุมชนของคนต่างชาติเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับผ่านชุมชนจีนมาเยาวราชพ้นพระนครมานะครับผ่านสะพานข้ามสะพาน
อืม
สะพานเหล็กนะครับพ้นมาก็ตอนนี้ก็ถนนก็จะไล่ยาวผ่านชุมชนจีนแล้วก็ผ่านย่านฝรั่งแล้วก็ผ่านย่านแขกนะครับทีนี้ตรงนั้นนะเป็นมันเป็นย่านของคนต่างชาติหลายกลุ่มรวมทั้งเป็นที่ตั้งของหอการค้าของฝรั่งของเอ่อเป็นเรียกว่าอะไรเป็นบริษัทค้าขายของเรือฝรั่ง
ครับ
ของเรือต่างชาติทั้งเรือจีนเรือแขกที่เข้ามาค้าขาย
อืม
นะครับแล้วก็จะมีพวกสถานสถานทูต สถานกงสุลของฝรั่งนะครับที่ตั้งอยู่ริมคลองเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ริม
อืม
ถนนนิวโรดนี้นะครับขึ้นมานะเพราะฉะนั้น
ครับ
ชุมชนมุสลิมที่เข้ามาเนี่ยนะครับหลายกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มาเพราะสงครามแต่เดิมนะครับพวกนี้ก็จะอยู่ริมแม่น้ำเหมือนกันบางส่วนนะครับที่ในฝั่งธนก็คือแถวตึกแดง
อืม
นะครับแล้วก็พวก อินเดียนะครับพวกแขกอินเดียนะครับที่มาจากอาณาจักรโมกุลเนี่ยนะฮะแล้วก็เข้ามาค้าขายในสยามนะครับก็มาเปิดห้าง
อืม
ค้าขายนะครับเอาผ้าเอาเครื่องเพชรเอาน้ำหอมมาค้าขายกับคนบุคคลชั้นสูงหรือว่าในวัง
อืม ครับ
นะครับคนกลุ่มนี้ก็จะตั้งชุมชนอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าตัวเองเดินทางทางเรือและแต่ก่อนเดินทางทางเรือเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีชุมชนมัสยิดขึ้นมาบริเวณนั้น สองสาม แห่งตึกแดง หนึ่งอันมาก็บริเวณตึกแดงก็อย่างที่เรารู้ก็คือเป็นชุมชนเก่าแก่ของตระกูลนานา
ครับ
ของตระกูลคุณวงอารยะ
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นซึ่งเป็นสายแขกอินเดีย
แต่คุณนานานี่ที่ทางเยอะมากเลยนะ
ครับอย่าไปฉาท่านนะ
ครับ <laughs> ใช่
<laughs> เพราะเอิญท่านท่านรู้ว่าทิศทางเมืองมันสำคัญ
แต่ท่านก็เป็นนักทำบุญนะสร้างอะไรไปเยอะแยะ
ครับผมท่านก็เป็นคนมือบนที่สำคัญมาก
ครับ อืม
นะครับและอีกอันต่อมาก็คือสายขุนนาง
ครับ
คือมัสยิดแถววัดเกาะ
อืม
นะครับคือผมจำชื่อไม่ได้มัสยิดวัดเกาะ
วัดเกาะ
นะฮะนั่นนะฮะหลวงโกชามัสยิดหลวงโกชานะครับผมนั่นก็เป็นชุมชนที่อยู่ในเขตย่านนี้เหมือนกันถัดลงมาก็คือมัสยิดฮารูนที่ว่า
อ่าครับครับ อืม
นะครับเดิมทีชุมชนตรงนี้เป็นชุมชนมาลายูแต่ไปอยู่อินโดนีเซียนะครับสายอินโดที่เข้ามาในในอดีตและต่อมาเนี่ยด้วยว่าอยู่ในเขตย่านการค้าในชุมชนอินเดียที่เข้ามาก็ขึ้นเรือนะครับก็ตั้งชุมชนอยู่ใกล้ๆบริเวณมัสยิดทั้งฝั่งธนและฝั่งพระนคร
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบริเวณนั้นปัจจุบันก็จะเห็นว่ามีลูกหลานสายอินเดียอยู่มาก
อ่าหน้าตาของคนพี่น้องเราด้านฮารูนเนี่ยจะเป็นเป็นออกทางหน้าทางอินเดียนะ
นะครับ ครับ ครับผมฮะ
อ่าบางนี่มีเชื้อสายทางอินเดียด้วยหรือเปล่าครับ
มา
เอ่อ
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ใช่เลยนะครับ
ครับผมที่เล่ามานี่พอ ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ได้
พอจะถูกกับที่เอ่อ
ใกล้เคียงอาจารย์อาจารย์ใกล้
ใกล้เคียง
ครับผมครับ
เคียงใกล้เคียง
มีอะไรจะแลกเปลี่ยนกันที่ฮะ
ก็ ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นมันร่วมร้อยกว่าปีแล้วครับอาจารย์นะ
ครับผมครับ
ครับครับ
ร้อยกว่าปีแล้วครับ
ครับจริงๆผมก็มีเพื่อนสนิทอยู่แถวนั้นหลายคนครับผม
แล้วพวกผมก็ไปตึกแดงบ่อยครับ นะขอบคุณมากท่านอาจารย์ครับ
ไปตึก
ครับผม
อ๋อครับครับครับ
วะอะลัยกุมสลาม
ผมสลามอะลัยกุมครับ
อ๋อเนี่ยดีฮะพี่น้องเราที่ฮารูนนะ
ครับ
ฮารูนเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดก็คือ เรื่องของรูปร่างหน้าตาของผู้คนเนี่ยนะจะออกไปทางแขกๆคมๆหล่อๆ
ครับ ครับฮะ ครับผมฮะ
อาหารการกินก็มี
ครับ
ยังเหลือเยอะนะครับที่ฮารูนอาหารเดิมๆเนี่ยนะ
ครับ ร้านอิสลามิกอร่อยมากครับ
อ่าครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับ
เออฟังรายการอยู่นะครับ
ครับผม
เออทีนี้ผมผมอยู่บางลำพูคนบางลำพูมันที่จักรพงศ์นะฮะ
บางลำพูฮะ
ครับผมครับ
นะโอเคข้อมูลอาจารย์ถูกต้องท
นี่พวกขุนนางเนี่ย
ครับผม
ฮะ
ีนี้อยากคือมีอยู่อันหนึ่งที่ยังจะได้เป็นประโยชน์กับกับกับคนทั่วไปคือ
ครับ
คือที่ทราบมาบอกว่า เออ ไม่ใช่คงเป็นมัสยิดที่อยู่ในในเมืองใช่ไหมฮะในตัวเมือง
ครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะมีกูโบได้ฝังศพใช่ไหมฮะ
อืม
อ๋อครับใช่ฮะ
แล้วก็ รวมทั้งวัดด้วย วัดก็จะเผาเผาศพไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อืมครับผมครับ
อันอันอันนี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ เพราะ
อ่ามีหน้า
อ๋อ
ฉะนั้นกูโบกูโบกูโบของพี่น้องที่อยู่จักรพงศ์ก็คืออาจจะต้องข้ามไปฝั่งธนหรือ
มีหน้า ไปฝังที่มหานาค
อ๋อ
ไม่ก็มาฝั่งที่มหานาคครับผม
อ่าส่วนใหญ่ก็นะผมผมก็เออพวกเราไปฝังมหานาคกันแบบผู้ใหญ่เขาไล่ฟังก็เลยอยากถามจะเป็นข้อมูลเออเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ
ครับผมถูก
ใช่ไหมว่า
อืม
ต้องฮะครับผม
มัสยิดที่อยู่ในเมือง
ครับ
จะมีจะมีกุโบไม่ได้
ครับ
ครับ
หรือว่าวัดต่างๆที่อยู่ในเมืองก็จะเผาศพไม่ได้ใช่ไหมฮะพอข้าม
ครับผมครับใช่ครับ
อืม
ไปปุ๊บเป็นวัดสังเวชก็จะเผาศพได้เลย
ครับผมครับครับ
ใช่ไหมฮะ โอเคอันนี้เป็นข้อมูล
ที่จริงวัดวัดสังเวชตั้งมาเพื่อเก็บศพลอยน้ำด้วยนะฮะ
<chuckles>
ที่ชื่อว่าสังเวชใช่ไหมท่าน ครับผมก็คือในอดีตเนี่ยบางทีก็มีศพที่มาจาก
ใช่
อ่า
สงครามบ้างหรือบางที ศพที่ เป็นโรคระบาดนะครับคนแต่ก่อนนี่อาจจะเผาไม่ทันหรือทำฌาปนกิจศพไม่ไม่เรียบร้อยก็โยนน้ำ
อืม ครับ
ที่ศพก็จะลอยอุจาดผ่านวังเพราะฉะนั้นก็มีชุมชนหนึ่งเขาทำหน้าที่เก็บ
อืม
ของที่จะผ่านหน้าวังแล้วไม่เรียบร้อยนี่นะก็คือไปมาก็ตั้งเป็นชุมชนแล้วเป็นวัดขึ้นมาคือวัดสังเวช
อืม อ๋อครับ
นะฮะครับผม
อ่าขอบคุณบางท่านนี้มากผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าคนจักรพงศ์ไม่มีคูโบสนะต้องไปฝังที่ทางฝั่งธน
ครับผมครับ ข้ามจะข้ามไปฝั่งแถวบางอ้อก็ได้บางส่วนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาฝั่งแถวมหานาค
นะฮะ บางอ้อครับ
นะ
อืม
มหานาคเป็นโบใหญ่มากเลยนะครับ
ส่วนใหญ่ไปมหานาคกัน
ครับ
หลายไร่ครับผม
ที่จักรพงศ์นี่ยังเหลือร่องรอยในอดีต มีอะไรบ้างให้ให้ได้เห็นไหมฮะเรื่องอาหารเรื่องวิถีชีวิตอะไร
อ๋อก็มีเรื่องเรื่องเครื่องราชยาภรณ์ที่ทำอ่ะโอเคใช่
ครับผม
คน
อ๋อครับ
ครับ
สุดท้ายที่ที่คนสุดท้ายเสียไปคือพี่ดาประมาณหกสิบปีอย่างอย่างที่ที่อย่างที่อาจารย์เขาบอกอ่ะ
อ่าครับผมครับ ครับผมครับ
ครับ
นะฮะ
เคยผม
นะฮะ
อืม
เคยไปพบท่านนะเคยไปเยี่ยมบ้านท่าน
พี่ดาที่คนสุดท้าย
อืม
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วก็ก่อนแต่ก่อนนี้ถ้าเผื่อพวกในร้อยต่างๆมาทำ แหวนทำอะไรที่มาทำที่บ้านลุงหมัดอย่างเงี้ยที่จะพวกในร้อยจะบรออะไรเงี้ยมาทำที่บ้านลุงหมัดอย่างนี้ก็หลานผมมีความรู้สึกว่าหลานคือพวกล้อหรือว่า
อืม
ยูซุปคงจะทำอยู่บ้างนะฮะหรือแต่แต่แต่ยูซุปไม่มั่นใจแต่แต่ล้อที่คงคงจะทำอยู่
ครับ
อืม
นะฮะ
อืมครับผม
ครับ
แต่คนรุ่นเก่าๆก็เสียไปหมดแล้วนะน่าเสียดายฝีมือ
ก็เป็นงานฝีมือ
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกเครื่องราชยาภรณ์ต่างๆเนี่ย
ครับผม ครับ
แต้มผู้เติมนี่คนทำทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ
อืมครับครับ
อืม
ดีใจครับที่ได้โทรศัพท์เข้ามาคุยกันนะครับ
โอเคแล้วมี ฮะ มีอะไรก็เราก็แชร์กันอย่างเงี้ยดีผมก็เลย
ฮะ
ครับดีครับ
ถามนิดเดียวเรื่องเรื่องเรื่องกุโบร์เท่านั้นเอง
ดี
ครับ
อ่าครับ
เผื่อผู้ใหญ่
ผมครับ
ดีฮะ
เขาเล่าจริงไหมโอเคจริงนะว่า
ครับ
จริงครับ
ว่าอยู่ในเมืองแล้วจะจะมีกุโบร์ไม่ได้
ครับอยู่ในเขต
โอเคขอบคุณ
อืม
พระราชฐานนะว่าอย่างนั้นเนี่ย
มากครับ
อ๋อครับครับครับยะซากัลลอฮุ
ครับผม
ครับอัสสลามุอะลัยกุม
ค็อยรอนครับวะอะลัยกุมุสสลาม
วะอะลัยกุมุสสลาม
อ๋อในเขตเมืองเนี่ยจะไปมีสุสานไม่ได้
ครับ ครับวัดทุกวัดตรงนั้นก็จะไม่มีเมน ครับผมก็ต้องออก
อืมเขาเลยโยนลงแม่น้ำกันแหละฮะ
ก็ไม่ฮะคือส่วนใหญ่จะมาจากที่อื่นอาจจะมาจากเมืองก่อนหน้านั้นอาจจะมีบางทีเป็นศพที่โรคระบาดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะบางทีมันมันมันเยอะ
<chuckles> อ๋อที่อื่นแล้วลอยมา อืม อืม ครับ นะฮะ
ครับผม
เริ่มสนุกแล้วโทรมากันหลายสายมากขึ้นนะครับเชิญครับ
<laughs>
ติดแล้วครับ กรุณาเบาเสียงโทรทัศน์ก่อนนะครับ
สลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มุสลามครับ
อ่าเอออยากจะทราบเอ่อประวัติของ
ครับ
อ่าอยากทราบประวัติของ อ่ามัสยิดอัลอิสติกอมะห์ค่ะ
ครับก็บ้านผมเองแหละครับ
<chuckles> นี่คน
ไม่
ว่าไป
ที่บ้านหรือเปล่าไม่รู้นะ
สายสกุลมายังไงอะค่ะ
ไม่ทราบครับไม่ที่จริงจะมีคนรู้ไม่ถึงห้าคนนะผมมาอ่านรายการวันนี้ฮะ
เหรอ
ครับผม
อ้าวงั้นต้องเล่าแล้วแหละนะครับ
ก็ยินดีฮะ ที่จริงมัสยิดอินติกอมาเนี่ยเอ่อหรือที่รู้จักกันในนามสุเหร่าอาจารย์เซง
ครับ
อาจารย์เซงเป็นน้องแชร์ผมเอง
อ๋อเหรอฮะฮะ
นะครับเดิมทีคนที่นี่นะครับก็คือคนที่บ้านปักรัด
อืม
นะครับย้ายมาก็คือย้ายมาแต่ก่อนก็คือด้วยคือบ้านปักรัดแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นชุมชนที่อยู่ในเขตจังหวัด พระประแดงพระประแดงเป็นจังหวัดสังกัดมณฑลกรุงเทพนะครับแล้วทีนี้แต่ก่อนไกลเข้าไปในบ้านปักรัดเนี่ยก็จะเรียกว่าไปในบ้าน
ครับ อืม อืม
แล้วก็คนที่ทำนาหรือว่ามีอาชีพเกษตรกรรมก็จะออกมาทำนาข้างนอกนะครับออกมาข้างนอกหมดเลยนะครับบริเวณที่บ้านที่อยู่เนี่ยรุ่นที่มาอยู่ก็คือเป็นทวดเป็นพ่อของอาจารย์เซงคือพ่อของตาเนี่ยเป็นคนแรกที่ย้ายออกมาแล้วตั้งชุมชนอยู่
อืม
ตรงนั้นเรียกว่าบ้านสูงนะครับเพราะเป็นบ้านที่หลังแรกเลยเป็นบ้านที่ปลูกแล้วสูงโด่งขึ้นมาเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วคือสามารถจะมองจากบ้านปักรัดมาเราเห็นบ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงไทยชั้นสูงเลยนะครับก็เรียกตรงนั้นนะที่จริงชื่อเดิมของซอยสวัสดิ์อาจารย์เซงเขาเรียกตรงนั้นบ้านสูง
อืม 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 อืม
ถ้าถัดไปแถวคอรีดีนเขาเรียกบ้านแดง
อ๋อฮะ
นะครับถ้าหากว่าแถวสุเหร่าคุเรียกบ้านครุอย่างนี้เป็นคำดั้งเดิมของคนผู้ใหญ่ที่อายุผมว่าตั้งหกสิบขึ้นเจ็ดสิบขึ้นถึงจะรู้คำที่ผมเรียกนะครับพอเวลามีมัสยิดอันทิติกอมามานะครับอาจารย์เซงนะซึ่งเป็นลูกคนเล็กของของพ่อโตก็คือเป็นทวดผมนี่นะฮะ
อืม อืม อืม
กลับมาทุกคนก็รู้จักท่านในนามอาจารย์เซงอาจารย์เซงพอท่านทำมัสยิดขึ้นมาทุกคนก็เรียกสุเหร่านั้นว่าอาจารย์เซงสุเหร่าอาจารย์เซง
อืมครับ
นะครับมีซอยก็เรียกซอยอาจารย์เซงอะไรเงี้ยทุกอย่างก็เลยชื่อเก่าคือสุเหร่าบ้านสูงก็เงียบไป
อืม
นะครับชุมชนนี้ก็ตั้งมาประมาณปีหน้าจะครบรอบสี่สิบสี่ปีปีนี้สี่สิบสามปีแล้ว
อ๋อฮะ
นะเดือนเมษาผมจำไม่ผิดซึ่งจะเป็นวันที่สิบเมษายนนะครับเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสองนะตั้งมัสยิดอย่างเป็นทางการนะครับคนแต่ก่อนแถวบ้านก็ต้องเดิน
อืม ครับ
พายเรือแล้วก็ขี่ม้า
อืม
ไปละหมาดนะครับที่บ้านปักรัดนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะก็เป็นประวัติของชุมชนแถวนั้น
อ่า อ๋อ ตอนนี้เจริญรุ่งเรืองมากนะแถวนั้นเนี่ยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ผมเป็นเลขาสุเหร่านั้นด้วยฮะ
<laughs> อ๋อเป็นเลขามัสยิดด้วยนะ
<laughs> ครับผมครับผม
มีอื่นจากนี้จะเรียนถามอาจารย์อีกไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
นี่อยู่แถวนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ
ค่ะ อยู่อยู่แถวนั้นนะคะ
แถวนั้นเนี่ยมีอาหารอะไรที่ยังบ่งบอกถึงความเป็นอดีตของมุสลิมที่นั่นได้บ้าง
อ๋อแกงแกงแพะค่ะ
แกงแพะ
แกงอ่า
มันแตกต่างจากแกงแพะที่อื่นยังไงครับ
เอ่อแกงเกี้ยวแกงกุรุมาแพะ
อ่าแถวบ้านนี่ต้องต้องมือหนึ่งเลยครับแกงเปรี้ยวแกงกุรุมาขนมหม้อแกงนะครับเป็นอาหารฝีมือที่ถ่ายทอดอยู่ในทุ่ง
แบบนี้เลยนะอ่า ครับ อืม อ๋อครับเอาละครับมีอย่างอื่นจากนี้ไหมครับ
ครับผม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้บ้านไหนนะจำเสียงไม่ได้นะเนี่ย
ครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
ค่ะ
<laughs> กลับไปทักกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
นะ ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ดีนะครับเนี่ยเราได้รู้เลยว่าคนชมรายการเราเนี่ยคนกรุงเทพตรงไหนบ้างนะ
ครับ ครับ
มีทุ่งครุมี
ฮารูน
ฮารูนจักรพงศ์อ่าเอ๊ะจากย่านแถวบางกะปิหนองจอกอะไรเนี่ยนะฮะ
จักรพงศ์ฮะ ครับ
อยากจะรู้เรื่องที่มาของตนเองก็โทรศัพท์มาได้นะ
ครับ
นะฮะ ครับเชิญครับ
สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
มุสลาม
ครับอยากรู้ประวัติของ มัสยิดต้นสนบางคือ ผมเป็นคนพัทลุงนะครับ
ครับ
คือ อ่านตามพงศาวดารของเมืองพัทลุงครับผมบอกว่า